Hit headshots against enemy players with ดี ซี fifteen Blaster or assault rifle อันนี้จะเป็น quest stage สุดท้ายของซีรีส์ ดี ซี fifteen Blaster กับ Assault Rifle แล้วนะคะ เราจะต้องมายิงหัวค่ะ จะใช้ปืน ดี ซี fifteen หรือว่าจะใช้ปืนกลก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ บอกเลยว่าอันนี้สำหรับทรายค่อนข้างยาก เพื่อนๆจะมาเล่นทีม Rumble แล้วก็ไปเก็บปืน ดี ซี fifteen กับปืนกลมายิงหัวคนก็ได้ หรือว่าจะเล่นโหมดปกติเราก็ทำการยิงคนให้ล้มนะคะ อย่างเช่นโหมด Duo Trio Squad เนี่ย พอยิงแล้วล้มค่อยเอาปืนซ้ำที่หัวก็ได้ค่ะ เพราะว่าการยิงหัวมันค่อนข้างยาก ทรายเล่นมาตั้งสองวันได้ประมาณสิบกว่า Headshot เองค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเล่นโหมดธรรมดาแล้วก็ไปเจอตี้บอทนี่ก็อาจจะง่ายหน่อย เพราะว่ายิงบอทเขาไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะคะ เจาะๆก็สบายๆค่ะ แต่ว่าทีม Rumble ก็โอเคนะคะ บางทีมันจะมีคนที่เขายืนไม่ค่อยระวังอย่างเงี้ย เราก็ไปยืนยัดหรือว่าเอ่อยืนห่างๆแล้วก็เล็งดีๆก็ได้ค่ะ ส่วนปืนกลก็ใช้เป็น Red Eye มันมีที่เล็งก็จะง่ายหน่อยนะคะ Headshot ดูยังไงต้องยิงแล้วขึ้นสีเหลืองนะคะ มันถึงจะนับว่าเป็น Headshot ค่ะ